สวัสดีค่ะ I am sorry สำหรับคำพูดแรงๆ ถ้า ลง YouTube ลง Facebook ไม่ได้ก็ ขอขมาขออภัยนะคะ ไม่รู้ลงได้หรือเปล่านะ เมื่อกี้เราพูดคำแรงเนาะ โอ้ยมันสมควรนะมัน โอ้ยของขึ้น พันธุพันธุ อันนี้คืออะไรจ๊ะ มองดูผู้ชายเลยจ้ะ มองดู อันนี้ดวงใครไม่รู้นะ แต่เป็นผู้หญิงนะ เป็นพลังงานของผู้หญิง มองดู อันนี้ครอบครัว ก็มองดูผู้ชายคนนี้เนาะ สิ่งที่เขารักนะ รักมาก แต่บักอันนี้เหรอ เนี่ย ติดอยู่กับ วิมานจอมปลอม ผู้คนจอมปลอม ผู้คนที่ต้องการที่จะลักทรัพย์ เขา โดยใช้ร่างกายยั่วยุ คำพูด กลางวันก็แบบสภาพก็ยังแบบผีเน่ากับลงผุกลางคืนก็แบบ นะชอบแบบจอมปลอมอ่ะ ชอบแบบพวกรักซ้อนอะไรพวกเนี้ย คิดว่าตัวเองแบบหล่อ เลือกได้ ไม่รู้ตัวแล้วว่าไอ้ดวงไอ้พวกเนี้ยกำลังหลอกเอาทรัพย์ นั่นแหละ ดูแต่ละคน อสรพิษทั้งนั้น กรรมของเขาแหละ โอ้ยติดมา2ใบพ่อจ้าไม่ได้เจตนานะ เหมือนเขาอยากออกอะ ก็ไม่ได้เจตนานะที่จะหยิบแบบนี้ เขาออกมาเอง แล้วก็ต้องวางตามเขาเนาะ โอ้โห ครอบครัว เฮ้ย The Sun The Sun แล้วอยู่ข้างนอกแบบมี passion ไง ดูเป็น The Sun ไง กับสภาพมาคนเดียวแล้วครับ นี่ The Sun ดูสภาพ The Sun คือแบบมี passion มากเลยเนี่ย แบบโอ้โหแบบ หรือ โอ้โห สุดยอด คือ อยู่กับสิ่งเนี้ย แล้วก็ลืมครอบครัว คุณค่ะ ไม่รู้ดวงใครนะ ถ้าคุณเป็นบุคคลนี้นะ ทิ้งไปเถอะ บักอันเนี้ย อย่าเลย ทิ้งไปเถอะ ไม่ต้องไปคิดถึง ไม่ต้องไปเสียดาย ทิ้งโลด Throw him away out of your life Don't take a look at him. Don't miss him. Just throw him in the garbage. Start your new life. Look at him. Look at him. เนี่ยดูสิ ทิ้งไปเหอะคนแบบเนี้ย คิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวทำไม อะไรเนี่ย มีความสุขอยู่คนเดียว ทิ้งให้อีกคนหนึ่งแบบจมตรมทมทุกข์ มองอะไรคะคุณเดซัน ฮะ คุณเป็นใคร คุณเป็น เด็กเหรอคะ อ๋อ The Sun นะคะ The Sun ก็คือ บุคคลที่ มีอะไรนะ มี passion กับบุคคลเนี่ย รักสามเศร้าอะนะ ที่เขาดึงมา พลังงานที่เขาดึงมาก็คือ เป็นผู้หญิงที่แบบร้อนแรง มีเสน่ห์เงี้ย ร้อนแรง ร้อนแรงมาก ผู้หญิงคนนี้ ทุกสิ่งอย่าง สวย ซับซ่า ซูซ่า ไม่รู้ซูซ่าบูว่ายังไง ไม่แน่นะ อาจจะท้องก็ด้วยนะเนี่ย เห็นไหม มีเด็กไง นั่นแหละ ซูซ่ากันเข้าไป รักสามเศร้า ดึงเข้ามาในครอบครัว เฮ้ย ไม่แน่นะท้องนะ ฮะ บุคคลอื่นมาอยู่ตำแหน่งครอบครัว เพราะท้อง แต่บุคคลในครอบครัวต้องไปเป็นตำแหน่งที่เป็นบุคคลอื่น ฮะ เอาเข้าไป มีอีกไหม ศีลนี่ ท่านเจ้าขา หนูว่านะครับ ศีล5ข้อเนี่ยไม่พอหรอกครับ หนูว่านะ เพิ่มเป็นอีก5ข้อเป็น10ข้อไหมครับผม บางคนนี่ ก็ไม่หยุดเนาะ ทำไมมันเป็นยังไง ฮะ โอ้ มันเป็นยังไงล่ะคะ ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะคะ feeling อ่ะ ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันล่ะคะ หืม It feeling not the same ทำไมอ่ะ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ ท่านข้าง อยากรู้นะคะ ตอบด้วยนะคะ ใช่ไหม ฮะ สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ